FM 91 วันนี้วันพระ ธรรมะ รักษาใจ
คุณผู้ฟังคะช่วงนี้สัญญาณจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าวาดวัดนาป่าพงลำลูกกาคลอง10มาแล้วนะคะนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
ค่ะก่อนจะเริ่มคำถามกลับอารัธนาพระอาจารย์ให้ธรรมะเป็นแนวทางดำเนินชีวิตกันก่อนนะคะ
นะ วันนี้ก็จะให้พุทธวจนะในบทที่พระองค์ ตรัสสอนเกี่ยวกับเรื่องของสมถะและวิปัสสนานะว่าสมถะคืออะไร ทำแล้วได้ประโยชน์อะไรวิปัสสนาคืออะไรทำแล้วได้ประโยชน์อะไรนะ พระองค์ทรงตรัสไว้อย่างนี้ว่า ธรรมะที่เป็นส่วนแห่งวิชานะ บอกภิกขุทั้งหลายธรรมะ สองอย่างเหล่านี้เป็นส่วนแห่งวิชามีอยู่สองอย่าง สองอย่างอย่างไรเล่าสองอย่างคือ สมถะและวิปัสสนา บอกภิกขุทั้งหลายสมถะเมื่ออบรมแล้วจะได้ประโยชน์อะไร อบรมแล้วจิตจะเจริญ จิตเจริญแล้วจะได้ประโยชน์อะไร เจริญแล้วจะละราคะได้ ภิกขุทั้งหลายวิปัสสนาเล่าเมื่อเจริญแล้วจะได้ประโยชน์อะไร เจริญแล้วปัญญาจะเจริญ ปัญญาเจริญแล้วจะได้ประโยชน์อะไร เจริญแล้วจะละอวิชชาได้ ภิกขุทั้งหลายจิตที่เศร้าหมองด้วยราคะย่อมไม่หลุดพ้น หรือปัญญาที่เศร้าหมองด้วยอวิชชา ย่อมไม่เจริญด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะสำรอกราคะได้จึงชื่อว่าเจโตวิมุตติ เพราะสำรอกอวิชชาได้จึงชื่อว่าปัญญาวิมุตติ อันนี้ก็เป็นพระสูตรบทสั้นๆที่พระศาสดาได้ทรง ตรัสเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์ของสมถะและวิปัสสนานะ ในพระสูตรอื่นเนี่ยท่านจะมี ขยายความเรื่องของสมถะก็คือการที่ มีอารมณ์อันเดียวสมถะหมายถึงความว่าสงบ จิตที่ไม่ ฟุ้งไปในอารมณ์ต่างๆแล้วอาศัยอารมณ์อันเดียวตั้งอาศัยอยู่ นะจึงเรียกว่าเป็นสมถะ ส่วนวิปัสสนาเนี่ยพระองค์ตรัสหมายถึงปัญญา และปัญญาพระองค์ก็ให้นิยามว่าคือการเข้าไปเห็น สัจธรรมความจริงคือสัจจะความจริงของการเกิดขึ้นและการดับไป อันนั้นหมายถึงปัญญาอันนี้ก็เป็นพระสูตรที่เสริมให้ นะ ดังนั้นก็ฝากข้อธรรมเรื่องเกี่ยวกับสมถะและวิปัสสนาให้ พวกเราทั้งหลายได้ทราบไว้เป็นความรู้เพียงเท่านี้นะแล้วก็ได้นำไปปฏิบัติกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ พระอาจารย์คะคำถามจากท่านแรกนะคะก็ฝากเข้ามาว่า คือเวลานั่งสมาธิเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 10-15 นาทีเนี่ยก็จะหลับละสับประงกละนะคะตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาฝึกเรื่องของการเดินจงกรมก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์ชี้แนะว่าการเดินจงกรมอย่างถูกต้องเนี่ยนะควรจะต้องปฏิบัติยังไงบ้างอะคะ
อ่าฮะ การเดินจงกรมเนี่ย พระองค์ไม่ได้ ตรัสในเรื่องของ ลักษณะท่าทางการเดินนะ
ค่ะ
เพียงแต่ มีเรื่องของการเดินที่ทรงห้ามภิกขุไม่ให้เดินเช่นการเดินกระโยง หรือการเดิน ช้าๆในลักษณะที่พระองค์บอกว่าโดยแม้หยาดแห่งน้ำสัตว์ทั้งหลายที่มีคติไม่เสมอกันอย่าได้ลำบากเลย ก็คือค่อยตัวพระองค์เองเนี่ยเคยทำมาแล้วว่าพระองค์ค่อยๆก้าวไป ในลักษณะของความ เอ็นดูอ่อนโยนจะพึงบังเกิดขึ้นนะคือเราฟังแล้วเราก็ประเมินได้ว่า พระองค์เนี่ยทรงเดินช้ามากแล้วก็มีความระมัดระวังอย่างยิ่ง อันนี้พระองค์จะตรัสไว้กับพระสารีบุตรนะว่าสิ่งเนี้ย ไม่จำเป็นต้องไปทำนะ มันจะอยู่ในพระสูตรที่พระองค์ตรัสกับพระสารีบุตรในเรื่อง สิ่งที่พระองค์เคยทำมาแบบผิดๆต่างๆนะ ดังนั้น เรามาประกอบรวมกับพระสูตรที่พระองค์ตรัสบอกอานิสงส์ของการเดินจงกรมว่า จะเป็นผู้ที่อดทนต่อการเดินทางไกลนั่นก็คือเป็นการเดินปกติ นี่คือลักษณะ ที่เรา จับประเด็นว่าการเดินเนี่ยจะเดินยังไงก็คือเดินปกตินั่นเองนะ แล้วก็อานิสงส์ที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ยจะเป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกลอดทนต่อการทำความเพียร อาหารจะย่อยง่ายนะ แล้วก็อาพาธจะน้อยและสมาธิอันเกิดจากการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นานอันนี้คืออานิสงส์5ประการของการเดินจงกรม ซึ่งจริงๆการเดินจงกรมเนี่ยเป็นการแก้ง่วงได้ด้วยนะที่ตรัสไว้กับพระโมคคัลลานะก็ถูกแล้วที่ เวลาง่วงแล้วก็สลับมาเดินจงกรมนะ
ค่ะ
ใช้ได้
ค่ะพระอาจารย์คะแล้วเขาถามเพิ่มเติมมาบอกว่า นะอยากจะขอทราบว่าทำไมถึงเรียกว่าเดินจงกรมอะค่ะพระอาจารย์
อ๋อ จริงๆก็เป็น ในบาลีก็จะใช้คำว่าจังกมะนะก็คือเป็นการเดินที่เดินสร้างอารมณ์อันเดียว
ค่ะ
จริงๆอารมณ์อันเดียวเนี่ยจะทำอยู่ในอิริยาบถใดก็ได้ นะ จะอยู่ในอิริยาบถเดินยืนนั่งนอนได้ทั้งนั้น คือที่ตั้งวิญญาณเนี่ยมันจะมีสี่ที่มันเป็นตั้งในรูปกายของเราตั้งในเวทนาซึ่งมีสุขทุกข์อุเบกขาเนี่ย ตั้งในสัญญาตั้งในสังขาร อันนี้คือที่ตั้งของวิญญาณดังนั้นวิญญาณเนี่ยมันจะรับรู้สี่ธรรมชาตินี้อยู่ เกิดดับอยู่ตลอดเวลา พระศาสดาก็เลยให้เราเนี่ยมาฝึกสร้างอารมณ์อันเดียวคือเอาวิญญาณหรือจิตเราเนี่ยมาตั้งอยู่กับ กายของเรา เพราะเหตุว่าเราต้องรักษากายเอาไว้ เพราะถ้าวิญญาณไม่อยู่ที่กายกายจะ แตกทำลายในที่สุดนะ ดังนั้นนี่ก็คือวิธีการสร้างอารมณ์อันเดียว วิธีหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเดินเป็นแบบวงกลมไม่เกี่ยวกับวงกลมเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์
ไม่เกี่ยว
ค่ะค่ะ
ก็คือเดินบนเส้นตรงหรือว่าเดินออกกำลังกายอะไรเนี่ยได้นะเดินตามปกติเพียงแต่สำรวมใจอยู่กับกายของเรา
นะ ค่ะ ค่ะค่ะท่านต่อไปตั้งข้อสังเกตมาบอกว่า เรื่องเดียวกันเนี่ยนะคะบางคนมองเป็นสัมมาทิฏฐิแต่บางคนกลับตรงกันข้ามเขาก็เลยสงสัยว่าทำไมมนุษย์เราถึงมีความแตกต่างกันในเรื่องของความคิดความอ่าน มากๆเลยอะค่ะอาจารย์
มันมาจากพื้นฐานของแต่ละคนที่ ฝึกความเคยชินในการเสพคบอารมณ์แบบไหน ซึ่งพระศาสดาเนี่ยจะให้แบ่งการเสพคบอารมณ์เนี่ยเป็นสองกลุ่มคือกุศลและอกุศล ใครปล่อยให้จิตตัวเองเนี่ย เกาะอารมณ์ อกุศลไปนานก็จะเกิดอนุสัย คือนิสัยฝั่งไม่ดี แต่ถ้าใครปล่อยให้อารมณ์เนี่ย เกาะอยู่กับ อารมณ์ที่เป็นกุศลก็จะเกิดอุปนิสัย คือเป็นนิสัยฝั่งดี พระศาสดาก็เลยให้เราเนี่ยฝึกเกาะกับอารมณ์ที่เป็นกุศลให้มาก แล้วเวลาถ้ามันเกาะอารมณ์ที่เป็นอกุศลเนี่ยให้รีบทิ้งให้มากที่สุดให้ไวที่สุดนั่นเอง อันนี้เป็นนิสัยของสัตว์ทั้งหลายทั่วๆไปเลย นะภพภูมิไหนก็มีเหมือนกันเราถึงต้องมาฝึกไงฝึกให้จิตเกาะอยู่กับกุศลให้มากๆนะฮะ
ค่ะ ส่วนท่านต่อไปก็ขอแนวทางพระอาจารย์ว่าจะทำใจยังไงดีกับการถูกโกงในสภาพที่ตัวเองก็กำลังลำบากเนี่ยค่ะพระอาจารย์
อย่างหนึ่งนะวางใจเป็นกลางๆไว้ก่อน
ค่ะ
ถ้ามันจะแก้ไขได้ก็ได้ถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็คือทำใจไว้ทั้งสองอย่างแล้วเราก็ค่อยๆเนี่ย แก้ไขทุกอย่างไปตามเหตุตามปัจจัย คืออันดับแรกเราต้องไม่รู้สึกเสียดายก่อนต้องทำใจละนะ บางทีมันก็เป็นกรรมที่มีต่อกันนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ พยายามแก้ไขในทางโลกไปตามเหตุตามปัจจัยให้ดีที่สุดก่อนนะ ทำได้ทำให้ดีที่สุดพระพุทธเจ้าอนุญาตให้เราชี้แจงได้ ว่าสิ่งนี้มีในเราสิ่งนี้ไม่มีในเราเนี่ยทำได้นะ แล้วเราก็ ใช้เหตุปัจจัยของเราเนี่ยนะทำตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อน แต่ถ้าทำดีที่สุดแล้ว มันเป็นยังไงเราก็ปล่อยวางเราก็ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นไม่สร้างความทุกข์ให้กับตนเองนะ
ค่ะ ส่วนท่านสุดท้ายเนี่ยบอกว่า ช่วยงานอยู่ในวัดแห่งหนึ่งนะคะแล้วเวลามีคนนำถังสังฆทานไปถวายพระเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเวลา แกะถังสังฆทานออกมาเนี่ย ข้าวของมักจะเป็นข้าวของที่ ใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้แล้วก็บางอย่างก็มีปริมาณแบบน้อยเกินไปคือแพ็กเกจใหญ่แต่ปริมาณใส่มานิดเดียวนะคะเขาบอกว่าไม่รู้จะบอกเรื่องนี้กับญาติโยมยังไงดีขอพระอาจารย์ช่วยพูดถึงเรื่องการถวายสังฆทานให้ด้วยอะค่ะ
ก็ตรงเนี้ยมันเป็นความประณีตของผู้ให้นะ การให้ทานเนี่ย แต่ละคนเนี่ยมีความประณีตในจิตในใจไม่เท่ากัน
ค่ะ
พระศาสดาถึงสอน การให้ทานของสัพบุรุษใช่ไหม ว่าให้ทานโดยความเคารพให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนแล้วก็ อันที่เป็นประเด็นสอดรับกันนี้ก็คือไม่ให้ของที่เป็นเดน แล้วก็เห็นผลที่จะพึงมาถึงแล้วให้ บวกกับอีกพระสูตรหนึ่งก็คือพระศาสดาบอกว่าผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ ผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศผู้ให้ของที่ประเสริฐย่อมได้ของที่ประเสริฐ ดังนั้นใครมีความประณีตในจิตในใจแค่ไหนเนี่ยมันก็จะบ่งบอกออกมาถึงทานที่ตนเองเนี่ยให้นะ ดังนั้นการให้เนี่ยถ้าเราให้ด้วยความประณีตเรามันก็จะเป็นผลวิบากกรรมที่ตัวเราเองเนี่ยก็จะได้ของประณีตด้วยเช่นกันนะ
ค่ะ วันนี้กราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ที่มาให้สติปัญญากับพวกเรานะคะนมัสการขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงลำลูกกาคลอง10ค่ะ
FM91 วันนี้วันพระ ธรรมะรักษาใจ